สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ทักทายยามเช้าๆนะคะ ที่ บ้านพักนะคะ จำปาดงเนาะนะคะ ตอนนี้ฝนก็ตกอยู่นะคะ แต่อยากทำคลิปเนาะนะคะ คลิปตอนเช้าๆนะคะ กับภาพบรรยากาศฝนตกนะคะ ตอนนี้ก็น้ำท่วมบ้านเรานะ เอฟ ซี อัน เราเพิ่งก็ท่วมดอกนะคะมันก็ไหลผ่านอยู่ แต่มันหันไหลผ่านไม่โพดนะคะ ดูเลยค่ะไร่มันนะคะ ไร่มันก็ท่วมนะคะ นี่ฝนตกแบบนี้นะคะ หญ้าขึ้นเต็มเลยค่ะ ตอนนี้ก็ตกแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วนะคะ ตึกกระดุ้งตึกกระดุ้ง วันนี้เป็นเสาร์ด้วยเนาะนะคะ ตามสบายเลยค่ะน้องมุกตาวันนี้ ชิวๆนะคะ แดดออกอย่างที่ผ้านั่งไป สวนน้ำนะคะ วันนี้เรามาดูดีๆทำอะไรนะคะ พ่อเพิ่น ฮะ อิดอิดอิดพ่อวะ อืม คือ เวลาฝนตกแรงๆนะคะ เอฟ ซี น้ำจะไหลนะคะไหลผ่านเลยนะคะ ผ่านไปนู่นนะคะนะคะเดี๋ยวไปโดนขาโต๊ะขาตรงขาโต๊ะเนาะนะคะชำรุดนะคะ ส่วนตรงนี้ก็มี แล้วก็มีกันสาดเหมือนกันนะคะ กันสาดมันก็กันสาด แล้ววันนี้น่าจะหนักกว่าเมื่อวาน มันฝนตก ไม่น่าจะหยุดเร็วนะคะ นี่คือหม้อข้าวของเรา นี่ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ชอบกินข้าวเหนียวนะคะสิ บางทีข้าวเจ้ามันบ่อิ่มนะ ข้าวกันสุกแล้วนะคะ ลืมค่ะ เจ้าเขาอยู่ในหัวกันเด้อ เราจะเอาข้าวนะคะ ก็ยินเสียงหวดเนาะ เดี๋ยวมันจะออกไม่ทันกันนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องปิดไว้ก่อนนะคะ ข้าวจะได้แบบสุกเร็วขึ้นเนาะนะคะ อืม ขึ้นเตาแก๊สก็มีนะคะ โอ้ยดังทันสิเด้อ สิเด้อนะคะ แค่อยากก่อไฟเฉยนะคะ ไม่มีอะไรเด้อนะคะ เพราะฟืนเราไม่เปียกนะคะ เป็นฟอน เป็นฟอนรู้สึกว่าจะหนาวนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะนะคะ ไม่ว่าคนหรือสัตว์นะคะก็ มีสิทธิ์ป่วยเป็นเหมือนกันนะคะ จอน ผมผ้าให้นางแล้วค่ะ มันสะบั้นหันเหลกอยู่เนาะนะคะแบบหนาวสั่นนะคะก็เลย ห่มผ้าให้จันฟอนนะคะ มันกระตกบดุลนี่นะเพิ่นเนาะแมันว่า เรื่องตรงตรงซ้ำตกบดุลนี่เนาะ แต่น้ำหันไหลผ่าน อืม บ่ถ้ามันถ้ามันตกบ่แห้งหั่นมันก็บ่มันนั่นดอกมันตกแห้งมันเลย เอาบ่อยู่ หม้อข้าวเรานะคะ สุกแล้วนะคะตอนนี้ก็ พร้อมแล้วค่ะ พร้อมที่จะใส่กระติบข้าวแล้วเนาะ พริกเด้อเป็นไฟหมดแล้วค่ะ อืม เอาใบเกลือ ตอนนี้ ผักแมงลักก็สวยๆนะคะ กินไม่ทันเนาะนะคะ คุณยายก็ออกมาเก็บเหมือนกันนะคะแต่ว่า ก็ไม่ทันดีนะคะสำหรับพริกเนี่ย นะคะก็ ยังเยอะอยู่นะคะ อันที่ว่านไม่กำลังเกิดบน แต่มอง หักบัว หลายกว่าเก่าอีกนะคะ สำหรับคลิปเช้านี้นะคะที่ จำปาดงนะคะก็ ฝาก เอฟ ซี นะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะ ที พี นะคะ Coffee นะคะ ที พี Skin นะคะแล้วก็ อ่ะ มันมีอาชามานิพีชนะคะ แล้วก็ฝากชมคลิปย้อนหลังให้น้องมุกตาพาเพลินด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยดูแล้วนะคะ